สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราศีเมษในช่วงไตรมาสที่2นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ในช่วงระยะ3เดือนนี้นะ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีหรือเปล่า ท่านที่มีปัญหาภาระหนี้สินมีเรื่องมีราว มีปัญหาครอบครัวนะคะ หรือแม้แต่มีปัญหาเรื่องความรัก ทุกอย่างจะดีขึ้นหรือเปล่า จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างไหม หรือว่าจะมีติดขัดอะไรตรงไหนที่จะต้องระมัดระวังบ้างนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึงวันที่ 20 เมษายนนั่นเอง การแบ่งวันที่นะคะ ก็จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยเนาะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราศีเมษนะคะในเรื่องทั่วๆไปจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นเองนะคะ สำหรับไพ่ <coughs> โทษทีค่ะสำหรับไพ่หลักของชาวราศีเมษนะคะก็คือจะเป็นไพ่The High Priest นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้อารมณ์ของชาวราศีเมษเนี่ยมีความแปรปรวนอย่างหนักมากเลยทีเดียวขึ้นขึ้นลงลงคืออาจจะด้วยสภาวะเราเป็นห่วงเรื่องอนาคตเราไหมนะคะ คิดแต่เรื่องอนาคตว่าเฮ้ยชีวิตของเราจะไปยังไงต่อถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านเมืองนะคะ เรื่องของสังคมเนาะ เพื่อนก็ด้วยนะคะ ตอนนี้ลักษณะมันก็ว่าจะมีปัญหากับเพื่อน เพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ คนรอบข้างอะไรอย่างนี้ก็ด้วยนะคะ มีปัญหากันอาจจะเกี่ยวเนื่องเพราะตัวเราเองก็มีด้วยนะ ชาวราศีเมษอย่าโทษแต่คนอื่นนะคะ เกี่ยวเนื่องด้วยอารมณ์ของเราเนี่ยที่มันแปรปรวนที่มันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยววีนเดี๋ยว ดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเขาตามคุณไม่ทันนะคะ เขาไม่เข้าใจว่าคุณเป็นอะไร แต่ทีเนี้ย เรานั้นน่ะมักจะทำตามอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วง 3 เดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ที่ขุ่นมัวของคุณอาจจะเกิดจากความกดดันภาระที่หนักที่เหนื่อยนะคะ ความเหนื่อยของเรานะคะ ความทุกข์ความท้อ การเขาเรียกว่าความกดดันของเราเนี่ย เราไม่ได้เก็บเอาไว้แค่คนเดียว เรามักจะระบายให้คนอื่นได้ฟัง หรือไม่ก็เป็นการระบายทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย ใส่อารมณ์กับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ คนรอบข้างของคุณนั้นอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจนะคะ ทีนี้บางคนเขาก็ไม่ได้ใช่คนนิ่ง หรือว่าไม่ใช่คนที่จะเก็บอารมณ์สักเท่าไหร่นักนะคะ เขาไม่เข้าใจคุณหรอกว่าคุณไปโดนตัวไหนมา หรือไปทำอะไรมา มีเรื่องอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ พอดีคุณไป ใส่อารมณ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็น่าจะมีการที่เขาเรียกว่า feedback กลับมาโดยการใส่อารมณ์คืนนะคะ ทีเนี้ยก็ทะเลาะกันเลยนะ ชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้น มันเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ราศีเมษว่าคุณจะเหนื่อยจะหนักจะอะไรแค่ไหนก็ตาม แต่คุณก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปใส่อารมณ์กับคนอื่นนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นิ่งให้ได้หน่อยนะคะ ชาวราศีเมษคุณอาจจะมีสภาวะความกดดันในเรื่องของเงินนะคะ เงินที่ต้องจ่ายภาระหนี้สินนะที่คุณแบกรับเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เงินมันเป็นเงินหมุนนะคะ เงินก็คือได้มาตรงนี้ก็เอามาโปะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะขาดอยู่นะในเรื่องของภาระหนี้สินเนาะ บางครั้งมันอาจจะยังไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องค่อยๆทยอยจ่ายกันไปนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นแหละความกดดันเนาะ ก็เลยทำให้ เราค่อนข้างที่จะอยู่ยากอะไรอย่างเงี้ย มึนไปหมดเลยว่าเราจะเป็นยังไงนะคะ เครียดนอนไม่หลับนะ คิดมากอะไรอย่างเงี้ย เราจะจัดการกับปัญหาภาระหนี้สินนี้ได้ยังไงนะคะ จะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่หมอถามให้นะคะว่า สภาวะแบบนี้ชาวราศีเมษนะคะ คุณจะไหว คุณจะเอาตัวรอดได้ไหม จะมีใครเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับชาวราศีเมษหรือเปล่านะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าในบางท่านน่ะเหมือนจะมีในเรื่องของการฟ้องร้องกันด้วยนะคะ ขึ้นโรงขึ้นศาลเกี่ยวกับการชำระหนี้สินนี่แหละ เราอาจจะจ่ายช้าหรือไม่ก็ถึงขั้น เรื่องไปถึงศาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เครียดเนาะ มา มีใครมาช่วย ให้ ปัญหาเหล่านี้มันคลี่คลายหรือว่าเบาบางลงได้ไหมนะคะ มีนะ คือ มีคนที่รักเราอยู่นะ ชาวราศีเมษ เป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้างานเราก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้นะคะ ปิตามาตาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คอยดูแลเราอยู่ ที่เขายังดีกับเรา คืออายุเยอะกว่าเรามากๆนะคะ อายุเยอะแล้วล่ะ เป็นตาเป็นยายก็ได้ เป็นพี่ป้าน้าอาก็ได้ที่เขารักเรานะคะ ที่เขาเป็นห่วงเราเสมออะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาอะไรก็ ลองไปปรึกษาดูนะคะ หรือแม้แต่ถ้าคุณอยากจะหยิบยืมเงิน จะมีเรื่องของการหยิบยืมเงิน การกู้ การอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ก็ลองไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนี้ดูนะคะ ลองไปคุยกับท่านดูว่าจะยังไงนะคะ คือขอช่วยตรงนี้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะหยิบยื่น ความช่วยเหลือให้กับคุณนะคะ ก็มีเยอะอยู่ เพราะว่าเขาก็ให้ความเมตตาชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้อยู่นะชาวราศีเมษนะคะ อันนี้คือทางออกเนาะ ที่พอจะมีให้นะคะ ให้คุณได้ผ่านในช่วงของ วิกฤตนี้ไปได้ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นวิกฤตนะคะ ชาวราศีเมษ ทีนี้กับเพื่อนล่ะ เปิดประเด็นมาก็คือเป็นเพื่อนเลยคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทะเลาะกัน เป็นยังไงบ้าง มันจะ แย่ลงมากกว่าเดิมไหม จะถึงขั้นเลิกคบกันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่า จะมีการปรับความเข้าใจกันไหม อันนี้เปิดแนวทางให้นะคะ ก็ต้องดำรงอยู่ต่อไปนะ เพราะว่าเราจะต้องติดต่อกันในเรื่องของงานอยู่คุยกันนะคะ คุยกันเรื่องของงาน ระวังด้วยนะคะ คนที่คุณจะไปมีปัญหาด้วยจะเป็นคนที่มี power เหนือกว่าเรานะคะ เป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่ เขาเรียกว่าต้องคอยดูแลเรา แต่ทีเนี้ยนะคะ เราอาจจะไปใส่อารมณ์กับท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีปัญหากับท่าน เป็นในเรื่องของ มันจะต้องเป็นไปแบบในลักษณะที่เนื้องานแต่เรื่องส่วนตัวเหมือนกับว่าไม่กินเส้นกันแล้วอะค่ะ คือ ความไว้ใจมันไม่มีให้เหมือนเดิมอะ ความรู้สึกเดิมๆมันจะหายไปอะค่ะ มันจะ มีแต่ความ บึ้งตึงใส่กันนะคะ โกรธกันน่ะ ทิฐิใส่กันก็แรงด้วย แต่ว่าในอนาคตนะคะ เมื่อสถานการณ์มันดีขึ้น อะไรๆมันดีขึ้นนะคะ มันก็จะดีอยู่นะกับคนที่เราทะเลาะ คนที่เรามีปัญหา แต่ณตอนนี้เวลานี้นะคะ อยู่ในช่วงของการ โกรธกัน ทะมึงทึงใส่กัน อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแง่ทิฐิค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเขาและก็เราด้วยนะคะ คนนึงก็ว่ามีเหตุผล อีกคนนึงก็เหมือนกับว่าเหนื่อยไงนะคะ ก็เลยเป็นประการราชินีนะคะ แต่ว่ามีไพ่ The Star ด้วยไพ่แห่งความหวังที่ดีๆกันที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ การที่เราจะปรับความเข้าใจกันหรือไม่เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้เราและเขานั้นกลับมาดีกันมีอยู่นะคะ การเคลียร์ความเข้าใจผิดหรือไม่ก็เคลียร์ความรู้สึกมีนะคะ ในอนาคตนะ เรื่องงานเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยเนาะช่วงนี้ดูสิ่งที่เรา หวังมันจะผิดหวัง สิ่งที่เราอยากจะได้มันก็ไม่ได้ คือหรือแม้แต่ได้ไม่เต็มที่เท่าที่เราหวังนะคะ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยหนัก โอ้ย เห็นไพ่ชาวราศีเมษนี่แบบ ไปไม่เป็นเหมือนกันเลยอะ เรื่องงานนะคะ มันจะไปได้ด้วยดีหรือเปล่า มันจะโอเคไหม ไม่ว่าจะเป็น เอางานประจำก่อนนะคะ งานประจำเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ถ้ามันแย่อยู่มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนรอบข้างบางคนนะ บางคนเขาก็จะให้ความช่วยเหลือที่ดีกับเราอยู่นั่นเองนะคะ คนที่รักเอ็นดูเมตตาเราก็ยังมี เพราะฉะนั้นจะไม่ทุกคนนะคะที่ไม่เห็นด้วยไม่เขาเรียกว่าที่ไม่ชอบพฤติกรรมเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางคนเขาก็เข้าใจ เขาก็ดีกับเรา แล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ ประคับประคองให้เรานั้น อยู่ใน หน่วยงานได้หรือไม่ก็เป็นการเขาเรียกว่าประสานงานให้กับเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านที่ เป็น เขาเรียกว่าเป็น เจ้าของธุรกิจนะคะเป็นงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดขยายให้ลักษณะเหมือนกับว่า อีกไม่นานนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของงานคุณนะคะ สู้ต่อไปนะคะสู้หน่อยอดทนหน่อยฝ่าฟันหน่อยนะคะแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งที่คุณหวังในเรื่องของการงานนะคะไพ่บอกว่า เราจะต้องต่อสู้นะคะ เราต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาแล้วทุกอย่างมันจะสำเร็จ ได้ด้วย แรงกายแรงใจของเรานะคะความทุ่มเทด้วยนะ ถ้าเรายังมัวแต่เหนื่อยยังมัวแต่ท้อจนไม่ได้ลุกทำอะไรให้มัน หรือไม่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนนะคะลุกขึ้นมาทำอะไรลุกขึ้นมาสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่คุณหวังอะมันจะสำเร็จเพราะว่าไพ่ ใบสุดท้ายเนี่ยนะคะเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะไพ่แห่งการที่คุณ ได้อยู่ในตำแหน่งงานที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะคะ เห็นไหม ไพ่10ถ้วยก็เข้ามายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวราศีเมษสู้อดทนฝ่าฟันนะคะ เหนื่อยหนักมากในช่วงระยะ3เดือนนี้แต่หลังจาก3เดือนนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยมันจะได้มันจะสำเร็จแล้วก็ความสุขรอคุณอยู่นะคะเพียงแค่ว่าเราต้องต่อสู้กับช่วงของอาจจะเป็นวิกฤตช่วงที่เรารับวิบากกรรมก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้เนาะ นะคะเป็นบททดสอบให้กับเรานั่นแหละเมื่อไหร่ที่เรา ผ่านบททดสอบนี้ไปได้เราจะภูมิใจกับสิ่งที่เราทำมากนะคะเราจะเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นความมั่นใจเป็นความรู้เป็นความสามารถของเราเราต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างใน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถผ่านมันไปได้แล้วทีนี้เราจะมีกำลัง ใจที่จะสู้ต่อไปนะคะมีความมั่นใจอีกด้วยและเราก็จะรู้ว่าชีวิตของเราควรที่จะดำเนินยังไงต่อไปนะคะ ความมั่นคงรออยู่นะชาวราศีเมษนะคะอดทนในช่วงต้นอาจจะ เดือนนี้2เดือนนี้แล้วก็ไปดีในช่วงเดือนที่3อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชีวิตความรักนะคะชาวราศีเมษที่เป็นครอบครัวนะช่วงนี้ก็ปัญหาเยอะภาระเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะความรักนั้นไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะ มีปัญหากันกับญาติกับคนรอบข้างก็ได้ด้วยนะคะ กับคนรักที่เป็นครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะลักษณะเหมือนกับว่า มีปัญหาเรื่องเงินกัน <chuckles> ท่านที่เป็นครอบครัวนะคะ เรื่องภาระเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ตกลงว่าจะให้เราแต่ก็ไม่ให้หรือเปล่านะคะ เรื่องการ support การช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการดูแลนะคะ ประมาณนั้น มันอาจจะไม่พอก็ได้นะ ซึ่งคนรักเขาก็ให้แหละ แต่ทีเนี้ยมันน่าจะไม่พอนะ ชาวราศีเมษ หรือไม่อีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็ คนรักของเราเนี่ย ถ้าเราจะให้เขาช่วยเหลือเรา อันนี้เขาก็ให้ แต่ทีนี้การให้เขาก็ไม่ได้มากพอที่จะเอามาใช้จ่ายภาระได้ทั้งหมดนะคะ ได้แค่ครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ชีวิตท่านที่เป็นแฟนกันนะคะ หรือไม่ก็เพิ่งจะได้คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นยังไงบ้าง จะโอเคดีไหม ช่วงนี้ก็บึ้งตึงใส่กันอยู่นะคะ ตอนนี้ชาวราศีเมษคุณกำลังเครียดในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยนะ ชีวิตความเป็นอยู่ เรื่องเงิน เรื่องภาระที่เราต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความรักนะคะ เราเหมือนกับว่าจะยังเฉยๆอยู่ ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะ ก็เป็นไปแบบเขาเรียกว่า ไม่ไว้ใจกันด้วย ระแวงกันด้วยอะค่ะ รู้สึกว่าเขาหลอกเราก็มีด้วยนะคะ รู้สึกถึงความไม่มั่นคง ไม่มั่นใจว่าคนรักเนี่ย เขารักเราจริงๆไหมนะคะ หรือว่าเขาหลอกเรากันแน่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าลักษณะนี้นะคะ เราเข้าใจว่าหรือไม่ก็เป็นการรู้สึกว่าเขามีคนอื่นนอกเหนือจากเราด้วย เราเนี่ยยังไงนะคะ บางครั้งน่ะก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขามีความลับกับเราอะค่ะ มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนไหม ลักษณะนั้นนะคะ ชาวราศีเมษ คุณก็เลย รอดูทิศทางกันต่อไปนะคะ ว่าเขาจะยังไง ตอนนี้เราก็เหมือนกับก้ำๆกึ่งๆแล้วแหละกับคนนี้นะคะ มาคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดเนี่ย จะมีคนเข้ามาไหมนะคะ ในช่วงของไตรมาสที่2นะคะ มาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง จะมีรักเข้ามาหรือเปล่า ทำบุญดีกว่าเนาะ ชาวราศีเมษ ลักษณะเหมือนกับว่าจะโสดต่อไปนะคะไพ่เรื่องความรักจะยังไม่มีนะคะ คือยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะเจอคนรักที่ดีก็ได้ ยังไม่ใช่จังหวะที่ เรื่องความรักจะเข้ามานะคะ แต่เป็นจังหวะในช่วงของการที่เราจะต้องสะสมบุญนะคะทำบุญเยอะๆ แล้วสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่เราอยากได้มันจะสำเร็จนะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับสิ่งที่เรามีนะคะ ก็พอแล้ว ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปถามหาความรักเลย เอาชีวิตของเราให้มันรอดก่อนนะคะ มาก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ใช่ความรักที่จริงใจต่อกันนะคะ มาก็แค่เข้ามาหลอก ถ้าเราคิดว่าจะเป็นสถานะคนคุย คุยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องมาเป็นแฟนเรา หรือไม่ก็จะแต่งงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุยได้แก้เหงาแก้เบื่อแก้เซ็งไปนะคะ แต่อย่าไปคาดหวัง ไม่งั้นเราจะผิดหวังนะ ในช่วงของ ไตรมาสที่3นะคะ เอ้ย ที่2สิเนาะ 3ซะแล้วนะคะ ครึ่งปีแรกเนาะ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ขอดูสุขภาพชาวราศีเมษนะคะ 3ใบนะ ทีนี้นะคะ สุขภาพของชาวราศีเมษ พักผ่อนเยอะๆหน่อยนะ อาจจะเป็นความเหนื่อยความล้าความเพลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความเจ็บป่วยก็มีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ถ้ารักษาก็หายก็ดีแหละ ไม่ถึงขั้นต้อง วิกฤต ไม่ถึงขั้นต้อง ใช้เครื่องช่วยหายใจ ถ้าในกรณีที่ เป็นโควิดนะคะ ก็พักรักษาตัวสักระยะหนึ่งก็จะดีขึ้น ก็จะหายเป็นปกตินะคะ ก็ยังโอเคอยู่แหละ เรื่องสุขภาพก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ กับการที่เรานอนไม่หลับ เพลียง่ายนะคะ อ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย ไมเกรนก็มีด้วย โชคลาภนะคะ โชคลาภ มีไหมโชคลาภในช่วงของ3เดือนนี้นะคะ ลาภลอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ลอตเตอรี่สัก 4-5 ใบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ได้จากการทำงานนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวขออีก1ใบหน่อย ได้จากงานของเรานั่นแหละ การที่เรา ลงมือทำ ได้จากทางไกล งานเหมือนเดิม ยังไงก็งานเหมือนเดิม ชาวราศีเมษโชคฟลุกๆเนี่ย ก็จะ ไม่ค่อยให้เห็นนะคะ ถ้ามีนะก็เล็ก เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่โชคใหญ่อะไร นิ่งเชียเรื่องโชคลาภเนี่ย อ้าว แต่บอกไว้เลยนะคะบอกไว้เลยชาวราศีเมษโชคลาภขอให้คุณรอหน่อยนะคะ รอหน่อย ในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะดีมันจะมีนะคะ เรื่องงานของคุณมันก็จะดีขึ้น สำหรับเมษบางท่านนะที่ เป็นในเรื่องของมีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ชาวราศีเมษนะสำหรับบางท่านเท่านั้นนะคะ เป็นในเรื่องของ เขาคิดมากกว่า คิดในเรื่องของชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะและเขาจะเข้ามาอุปถัมภ์เราในเรื่องของการเงิน มาช่วยเหลือนั่นแหละแต่เขาแก่กว่าเรามากๆเลยนะ คือแบบเราอาจจะสักประมาณ30เขาอาจจะสักประมาณ50ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นผู้เฒ่าเลยอะ <laughs> ผู้เฒ่า <laughs> นะคะที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ให้การอุปการะคุณนะคะ มีสายเปย์เป็นผู้เฒ่า สำหรับเมษบางท่านนะคุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะการที่จะต้องจำยอมในเรื่องของการเป็น คนที่อยู่ในความลับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถมีเงินเข้ามา ช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้านของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าลำพังตัวเองนั้นก็ เหมือนกับว่าบางทีมันไม่พอไงนะคะอันนี้เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นนะบางท่านเท่านั้นนะคะที่กล่าวมาเนี่ยไม่ใช่ทุกท่านนะคะ แต่บอกไว้เลยว่า มีสายเปย์เข้ามานะ ทีนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของรักซ้อน เรื่องของชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วไพ่หลักของเมษเนี่ยก็สื่อเหลือเกินนะคะออกมาตรงตัวชาวราศีเมษเลยเป็นไพ่หลักเลยอะค่ะเป็นไพ่ตัวแทนของตัวเองเลยอะ เป็นไพ่แห่งผู้หญิงในความลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนในความลับนะคะชาวเมษแต่เราจะต้องจำยอมไงเพราะว่าเรา ไม่มีเงินที่จะมา ใช้หนี้สิน ภาระเรามันเยอะ มันหนักอะค่ะไม่ไหว สรุปแล้วนะคะเรื่องราวชาวราศีเมษเนาะ ก็ เป็นยังไงบ้างนะคะ ในครั้งหน้าในคราวหน้านะคะ จะดีไหมทุกอย่างที่เราหวัง โอเคนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะดูท้อๆเหนื่อยๆนะ พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายอาจจะมีความอ่อนแอ แล้วก็ในเรื่องของความเจ็บป่วยก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะ เพราะว่าไพ่แห่งการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องโควิดก็อย่าทิ้งนะคะ ป้องกันตัวเองดีๆด้วยนะคะ เยอะเลยล่ะ ต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ก็คือ <laughs> เนาะ ส่วนในเรื่องของสิ่งที่เรามุ่งหวังนะคะ สิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่เรารอคอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะสำเร็จนะ ไพ่ The World ก็คือไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่เราพยายามมันจะไม่สูญเปล่านะคะ ในเรื่องของภาระหนี้สินมันก็จะหมดด้วย ในช่วงอาจจะใช้เวลานิดนึง ท่านที่เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการรอหน่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะดูนิ่งๆทรงๆด้วยสถานการณ์บ้านเมืองมันยังไม่นิ่งนะคะ สถานการณ์มันยังไม่ดีสักเท่าไหร่ ให้คุณ อาจจะประคับประคองไปก่อน อดทนไปก่อนนะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งไหนที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ คุณจะมีผลกำไรให้คุณได้เก็บหอมรอมริบ มีเงินเก็บเหลือที่จะเอาไป ขยับขยายธุรกิจในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แม้แต่เรื่องภาระหนี้สินที่คุณแบกเอาไว้เนี่ย มันก็จะหมดจะจบจะสิ้นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษนะคะ ขอให้คุณผ่านช่วงที่ ยากลำบากนี้ไปได้นะคะ สักประมาณอีก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะ ชาวราศีเมษนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แม่หมอก็ให้ ID LINE ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เข้ามาส่องถึงคนที่เข้ามาคุยกับเรา มาจีบเรานะคะ ว่า เขาจะดีกับเราไหม เขาจะรักเราแบบจริงใจหรือเปล่า หรือว่าควรที่จะระวังอะไรตรงไหนไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็สามารถปรึกษาได้ด้วยนะคะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ